สวัสดีครับ วันนี้ออฟ Motion Garage มาพร้อมกับรถ Audi RS5 คันนี้นะครับ ลูกค้าเพิ่งซื้อมาใหม่เลย และทีเนี้ยหลังจากลองขับรถเดิมๆไปแล้วเนี่ย เรามาใส่ของแต่งกันดีกว่า เพราะลูกค้าคุ้นเคยกับความแรงในแบบ standard แล้วนะครับ ของที่เราเตรียมในวันนี้มีกรอง APR นะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยพอเราใส่กรองเสร็จเราจะทำการจูน stage 1และลองขับเล่นเก็บ Data Log เสร็จแล้วเราก็จะทำการจูน stage 2เลยหลังจากที่เราเปลี่ยนท่อ downpipe จากร้าน Muffler Design ครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์ในการทำงานของ Motion Garage เป็นยังไงบ้าง จะได้ตัวเลขแรงม้าถูกใจเจ้าของรถหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน